สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาหาผักไปแกงจ้า ทุกคน บวบของเราออกลูกแล้วนะคะ วันนี้เราจะแกงบวบค่ะ ที่ญี่ปุ่นตอนนี้หน้าร้อนปลูกอะไรก็งอกงามไปหมดค่ะ ปลูกผักไทยได้เหมือนบ้านเราเลยจ้าทุกคน แต่เสียดายว่า หน้าร้อนมันสั้นไปหน่อยอ่ะ มันสั้นนะคะ มันสั้นไปนิดนึงหน้าร้อน เดี๋ยวเดือนสิบ เดือนตุลาพฤศจิกาก็แห้งเหี่ยวแล้วค่ะ ไม่สวยแล้วนะคะ วันนี้เราจะเอาถั่วฝักยาวไปแกงใส่บวบด้วย อันนี้ก็เป็นผักละเจ้า ผักละหรือว่าผักชะอมค่ะ ก็พอได้ใส่อยู่นะ ได้สักห้าหกยอดนะคะ พอได้กลิ่นจ้ะ